สดีครับพบกับระเบิดเวลาฟาร์มสาขาบุรีรัมย์ครับวันนี้อากาศหนาวๆช่วงเช้านะครับทักทายนะครับ กับหนุ่มหล่อนะครับผมลูกแท้ๆของเจ้าลีโอฉายานะครับสิบหกนาทีนะครับ ดูนะฮะ ดูฮะ เขาบอกว่าเป็นพม่าเลยนะฮะดูแววตาครับ
ไอ้หนุ่มแปดเดือน
ก็ยินดีนะครับกับคุณพี่นะครับ
แปดเดือนเก้าเดือนแล้วครับเต็มแล้ว
คุณพี่ที่สู้กันประมูลราคามาโอ้โหนะครับ ร่วมหมื่นนะครับผมดูครับแข้งกำไรสวยๆครับ แข้งกำไรสวยๆบางคนไม่เคยเห็นแข้งกำไรเดี๋ยวผมให้ดู นี่ฮะ แข้งกำไรสวยๆฮะ สวยไม่มีที่ติเลยนะดูครับ สวยไม่มีที่ติเลยพี่น้อง สวยไม่มีที่ติเลย นะครับผมก็ฝากติดตามนะครับสาระดีๆช่องความรู้ดีๆนะครับกดเข้าไปที่ YouTube นะครับพิมพ์คำว่าระเบิดเวลาฟาร์มก็จะเจอช่องของระเบิดเวลาฟาร์มนะครับช่องของเรานะครับสาระดีเกี่ยวกับไก่ชนนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook ระเบิดเวลาฟาร์มนะครับผม ตอนนี้นะครับก็กำลังปั้นไก่เก่งส่งให้ คุณพี่ทุกท่านนะครับได้นะครับนำไปต่อสู้แข่งขันและล่าเดิมพันต่อไปครับสวัสดีครับตอนเช้า